พอบ่
ใช่
โอ้ไปเต้นระวงหมอไปเล่นเด้งดึงบ่พอ บุญมันเรา มาไปไป โอ้ไปรุ่นแก่งใด
วัยรุ่นแกล้งได้เฮ้ย
ยังออกอะไร
เออ บอกเลยว่าเมากาวแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุมสุขคนเนาะจ้ะเนาะ วันนี้เราลงปั๊มนะจ้า ปั๊มซัมเมอร์ หนึ่งจุดห้าแรงม้านะจ๊ะพี่น้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์เนาะ หนึ่งจุดห้าแรงม้านี่นะ
ใช่ครับหนึ่งจุดห้า
เออ หนึ่งจุดห้า
พันสอง
อืม
เครื่องบอกหนึ่งจุดหนึ่งเควี
เออ หนึ่งจุดหนึ่งน่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์ โอเค
Bien, bien. Oui, oui, hein. Ouais, parce qu'il y a des pas, après les
เออ
Oui,
อืม เฮ้ย เมาเลยพี่น้อง สร้างเมากาวแล้วบัดนี้ ท่อเนี่ยนักเขาได้แปดจุดห้านี่นะ ถ้าได้ไม้ตัวนั้นนะเอามาก็ได้อ้ายนะตัวไม้นะเออแต่ตัวอยากวางหาแนววางนั่น เออ ยกมาโลดไม้นะมันเบาๆหนึ่ง ไม้อันเฮือนเนี่ยครูพรได้ ไม้ต้นอันนั้นเล้าว่าแม่นไม้เฮือน ไม้ต้นสำสาเนี่ยครูพร
เดี๋ยวหาที่เมตร
เออห้าสิบเฮายื่นสี่สิบ เหลืออยู่สิบเมตร อย่างดีได้ว่าเสือกนะกาย โอเค เดี๋ยวให้เราซอยร้อยให้เราซอยเอาเอาให้อยากเฮ็ดงานนำพอตัวถวายเอาเอ็นซ้ำเนาะ อืม อยากเฮ็ดน้ำเพดอะไรให้เฮ็ดน้ำแน่ ว่าน้ำเท่านี่นั่น
ไปบัว ไปบัว ยับยับอืม
<laughs>
ตั้งยับ คือนะ
โอ้ขันที่ทาง
โอ้คันพิษมันก็นักแล้วนะ เอา
โอ้ย
เราประกันคุณภาพเด้อการันตีอื่นอันเน่
Bon.
<laughs> ถวายเย
ตัวนี้เราเป็นยังนอก
มีหนามจักเม็ดไหม
เจ็ดเม็ด
Ok.
อืม เจ็ดเม็ดเด้อ
เอาพักไว้อยู่
ข่อยจะมาทัก
อันนี้ดิ
มาทักสายพี่
พักหนึ่ง
โอ้ไฟฟ้านี่ก็ขึ้นน้ำแม่นบ่
แม่น
เออสายสายก็สายไฟก็ลงน้ำแม่นบ่
แม่นจับไปก่อนเลย้
โอ
Tu vas là des faire, putain, attends,
หาลักมัดไปพร้อม
เดี๋ยววางเลยครับ
On verra ça.
เออเดี๋ยวเราเฮ็ดเองล่ะวะเดี๋ยวเราเฮ็ดเองล่ะวะ
D'abord,
อืมทักไปหาละพอเดี๋ยวเราเฮ็ดเองล่ะวะ
je ferai ça.
อืมโอเค อือหืออืม
เอาแบบ ตอนนี้เลยบ่ เส้นนี้เลยเนาะ มันจังกันง่าย
แบบนี้บ่เออก็สิแบบนี้เลย
หรือว่าจะสิได้
<laughs>
ต่อนี่บ่มันจังเวลาซ่อมมันง่าย
อืม
ฮะ
ไหน
นี่บ่ แบบนี้บ่
บอกว่า
หรือเอาใส่ตัวเดียว
แต่เดี๋ยวไปก่อนก็ได้ เพราะว่า มันยังบ่มีของออก
ดิ
อืมเฮาได้โทรออก
ให้เราตัด
อี
ตัวนี้
บ่ให้เราตัดเอง
กูแปลงก็อื่นเฉลีพอลงทริโยตัว
Mais là, là, mais le tuyau.
อุ้ยอุ้ยปอกเต้มันแต่นาง
Hein?
อืม
ยาวๆก็ได้
เออบ่ต้องตัดก็ได้แล้วอะ
เราเดี๋ยวมาใส่เลย
เออไม่ใช่รถ
ให้เรามาใส่โลด
โอ้ยสิตายงอก็ได้
อืม
เพื่อจะผสมปูนเลย
เอา <laughs>
กดเว้ย
อิ ว รอลุ้นรอลุ้นสิได้บ่สิออกบ่ การันตีปีหนึ่งผู้ใด มาฟรีแล้วว่ะ <laughs>
โอ้ปีนึงนะ
เออ
เหลือมาพี่อยู่แล้วครับ
มาสอบฟรีปีหนึ่งนะวะ
เอาหลายอยู่บ่
ยากหรอก
พัดหลายอยู่บ่
สามรอบพอแล้วได้พันได้หมดพอ
เพิ่นสิหมุนบ่เข้าแล้วบัดนี้
เอาอย่างที่ มัดมัดไม่ไหม้ไว้นั่นนะ ปลายทอดอ่ะ
แบบนี้ย่านมันอันนั้นบ่
แม่มันโยกมันโยก
อ๋อ
อ่า
มัดก่อน ปอวัวเบียงปลาเบียง บริการดิ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำเปิดแล้วมันกระเด็น
เออ มัดใส่คอต่อข้างล่างก็ได้ให้เลย อืม
บอกแล้วพูดถึง
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงวุ้ยเพราะว่า
ไฟเปิดหรือยัง
แป๊บยังบริวุ้ยวุ้ยวุ้ยรวยอิเล็กทริซิตี้
ยังไม่เปิดไฟเหรอ
ยังยัง
คอนยังคอน
อืม น้ำมันแห้งแล้วบัดนี้
แม่มันก็มันก็ต้องไล่ล้มออกก่อน
อืม
ล้ม
Et si vous voulez revenir ce soir, on n'est pas là, hein. Revenir maintenant, c'est revenir, pas parler, hein. Ok?
เอ้ย เว้ยโอเค
Autrement, ce soir, on n'est pas là, nous.
อ่า อือฮึ
ข้างหลังเลย
Revenir maintenant.
บันไลกันสั่งแม่ง